สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaimetagame วันนี้อยู่กับปลักและเกม Legends of Runeterra ครับผมในหัวข้อ Deck Leona Swain Midrange ครับ ต้นเกมเนี่ย จะเป็นการให้ทางทีมของ Leona รับหน้าไว้ทั้งหมดนะครับ ก็คือมีทั้ง Solari Soldier Solari Shieldbearer มี Solari Priestess ครับผม พวกนี้ลงมาเพื่อ Daybreak Daybreak ครบ 4 ครั้งครับ Leona level up พอ level up ปุ๊บ เมื่อตัวของเธอลงมาในสนาม หรือมีการใช้ความสามารถ Daybreak ครับ จะ stun ศัตรูที่เก่งที่สุด 1 ตัว นอกจากนั้นครับ turn 5เราจะมีเจ้านี่ฮะ ราวุนครับผม Daylight Spear Daybreak สุ่มการ์ด Daybreak ขึ้นมือ 1 ใบ และคุณสามารถใช้การ์ด Daybreak เมื่อใดก็ได้ คือปกติ Daybreak ต้องใช้เป็นใบแรกของ turn ถูกไหม แต่ถ้าเกิดมีไอ้ตัวนี้อยู่ในสนามเนี่ย ทุกครั้งที่ลงการ์ด Daybreak มันถือว่าเป็นตอนกลางวันครับผม Daybreak จะทำงาน แปลว่าถ้าเกิดเราลงมานี้ปุ๊บ Leona stun หนึ่งที แล้วลงตัวอื่นเพิ่มมาเช่นเจ้านี่โซลาริโซเยอร์เนี่ย มันถือว่าเป็นกลางวันอยู่ก็จะ stun อีกหนึ่งทีครับผมเรียกว่าคุ้มเลยทีเดียว จบตรงนี้ครับจะอยู่ช่วงกลางเกมแล้ว เราจะไปถึงช่วงท้ายเกมด้วยการใช้รีเวทานครับผมไล่ 8 ลงมาได้ 5 8 ลงมาแล้วจั่วสเวนขึ้นมือไปหนึ่งจากนั้นยิง 1 ใส่ Nexus ฝ่ายตรงข้าม 3 ครั้งทุกต้น turn combo กับสเวนครับ ถ้า level up นะสเวนบอกว่าถ้าเกิดมัน level up แล้ว เมื่อเราทำ damage ใส่ Nexus ฝ่ายตรงข้ามโดยที่ไม่ใช่ combat damage จะทำการ stun ศัตรูที่เก่งที่สุดของศัตรูเนี่ยหนึ่งตัว ไอรีเวทานเนี่ยครับ มันยิง 3 ทีก็ stun 3 ตัวครับผม ไม่รวมว่าเรามีตัว Daybreak อย่างเช่นพวกนี้อีกนะ คอยมา stun ศัตรูได้อีกลีโอน่าเงี้ย level up แล้ว stun อีก เนี่ยฮะ หลักการ ต้นเกม ยื้อไว้ด้วยตัวของโซลาริใช้ลีโอน่า stun ไว้ท้ายเกมครับใช้ combo รีเวทานกับสเวนยิง stun เข้าไปฮะ เมื่อก่อนจุดอ่อน deck นี่คือ มันไม่มีการ์ด save ชีวิตครับสเวนมาเนี่ยโหตายง่ายมากเลย โดนยิงโดน Vengeance ตายหมด ปัจจุบันครับมีแบสตันครับผม ให้อะไรหนึ่งตัวได้รับ spell shield ครับ แปลว่าถ้าเกิดเรามีแชมเปี้ยนที่เก่งๆ แล้วกลัวจะตายเนี่ย save ไปดีไม่ได้มือครับเขายิงเวทแรงๆมาจะฆ่าเราครับแบสตันปุ๊บ รอดครับผม โอเค อธิบายประมาณนี้ครับ ไปดูเล่นจริงเลยดีกว่าว่า deck นี้เล่นกันยังไง ตานี้เล่นสเวนลีโอนาครับ เจอกับไดอาน่าน็อกเทิร์นลีโอนาเก็บไว้ได้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะของเขาก็ไม่ขึ้นนะเนี่ย อ่ะผมลงตัวนี้ก่อน ตัวนี้ไม่ลง turn หน้าครับเอาไว้บล็อกเขา ตีเข้าไปฮะ มาดิ
Faith protects me.
Fearsome เหรอนี่ อุ้ยโย นี่น่ากลัวกว่า โอเค อาตีเปล่า ไม่ตี
The dawn has arrived.
ตันไว้ก่อนตัวนึงครับ ตัวนี้ สามนานี่ดองไว้เคลียร์ตัวที่เขาลงมา โอเค
Bask in the light's radiance.
แล้วยังไงต่อ น็อกเทิร์นวะ
Abomination. Scorching light!
ตัวน็อกเทิร์นกดวะ แลกกันไป ยอมไหม เฮ้ยน็อกเทิร์นเลยเหรอ จะดีเหรอ เอ้า ลืมไนท์ฟอร์เปล่า เบรกเกมก่อน
Shieldless warrior is a reckless fool. We've find your path in the dark and follow no false light.
นี่แหละที่รอคอย ตายไปซะ รออยู่แล้ว มันต้องมา ของมันต้องมา ถือตั้งนานนี่ไม่ได้ลอย ลอยนี่ไปเดียว
Closest enemy.
โอ้โห 4-1 อ่ะตีมา ฮุกได้ตัวหนึ่ง เยอะจังวะ โอเคตายไป เหลือ1ครับผม
You cannot sway me.
บล็อกไปดีกว่า เล่นค่อนข้างสวยทีเดียวฝั่งนู้น
I am the bulwark against darkness!
เอ้ยเดี๋ยวมันยังไม่ได้นี่หว่า มันยังไม่สตัน ตูด2ไม่ตายง่ายนะสเวน ตี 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 ทำไมกับสเวนครับ โอเค อ่ะแซกจั่วเข้าใจกัน เฮ้ย ปล่อย Nexus Strike เหรอ โคตรใจ โอเค damage เดียวเราไม่ว่ากัน เรารอไว้เซอร์ไพรส์อยู่แล้ว ก็ว่าอยู่ว่าจะทำอย่างนั้นนะ เฮ้ย เดี๋ยวนายไล่เร็วไปหรือเปล่า โอ้
One star's whoopsie is another spark.
เราต้องบล็อกเขา ก็ได้อยู่นะ เราจะเอา stun นะประเด็นให้เขาทำ damage ไม่ได้
Sunlight burns in our weapons.
stun น็อกเทิร์นรัวๆครับ ดังนั้นเขาตีมาไม่ได้ละ ติด จบแล้วครับผมประมาณนี้ ตอนนี้เล่น Leona Swain ครับเจอกับทุนเดลโซครับผม เก็บ Leona ไหมครับของต้องใช้ แต่ก็ไม่ต้องมาขนาดนี้ก็ได้นะ โอเค เก็บไว้ก่อนหนึ่งมานา ไป
Ours is the one true light.
3-3 ตี
Devotion to battle.
เด็กเขาเด็กช้าครับผม ชัวร์เร่งมานาแน่นอน
Bask in her radiant blessing.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่น่ามี
The dawn has arrived.
Carry her light across the mountain.
Sunlight blinds.
เคลียร์ไปก่อน
A chill in the air. Punish transgressors.
ตีตี แล้วก็ เคลียร์นี่ทิ้งไปฮะ ต้องรีบจบครับผม เร่งมานาใหญ่เลยนะ17 55เอาเด้
Our strength is forever at its peak.
Blessed daylight, behold the divine power of the sun!
พลังของเลโอน่าผมสตันมัน ตีปะล่ะ เข้า turn stun เดี๋ยวเราจะ stun ด้วยกันนี่ Daybreak ใส่แล้ว stun มันครับ6 mana 6 mana เอาไงดี Daybreak ได้ทีเดียว
Unyielding light.
Daybreak ไป stun
Behold the sun's holy light.
โอ้ติด spell shield ไปพลังของเลโอน่า ปึ๊บ ปั๊มไปครับ
Bask in the light's radiance.
ปั๊ม stun ต่อ เหลือ2ตัวแล้ว
Unwavering strength.
ตี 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 นายเหลืออีก3 turn เรียกมังกรได้นะฮะ
I'll protect the villages.
13เหลือ4จบแล้วครับผม ตอนนี้เล่นเป็น Leona Swain ครับ เจอกับ ทุนเดล อะไรออกดี อุ้ยสมองผมปวดหัวจี๊ดเลย ผ่านครับ โอ้โหสมอง ค่า
Oh, I can't wait.
พาร์ทอันนี้พาร์ท
I love a taste of the action.
โอ้โห ขอดีๆหน่อย ได้อยู่นะ
Daylight warms the heart and lights the way.
7 มานาพอดีด้วย
Destruction feeds my fire.
โว้
Burn!
เจ็บรัวๆ เขาหาของแล้ว
The trap is set.
Clad in shining sunlight.
ไปขวางไว้ลูก จังหวะนี้แหละ มานาหมดแล้วโอเค จบเทิร์น ขอเล่นบ้าง
Warriors of the Raharaka, time is now!
We'll follow you to the edge of daybreak.
Patience. Devotion to battle!
สู้
Over there. Nothing escapes my watch.
ไล่ไหม
Will no one listen? Poor man's gone mad.
ลงไป
Vision to see what others can.
จัดไป7มานาครับผม เหลือ1พร้อมแก้อยู่พร้อมแก้อยู่ ไป ไป
Piercing rays! Leave them nothing.
ได้อยู่แหละ เอาแลกกันไปนะฮะ
Look out for reavers! Tread carefully. Bar the doors!
บล็อกหมดเลยเว้ย โอเคเขายิงแล้วนะ โอเคครับผมสเวนรอด damage ไม่พอ
After the battle, the waiting.
เข้าไป9เอ้ยเหลือ9
Alert the village! The few.
สเวนเจอสเวนนะผมพาร์ท เฮ้ยเขาลงเรือเปล่า เขาจะลงเรือหรือเปล่า
Watch them run.
หาของก่อน
Our strength is forever at its zenith.
Blessed daylight surrounds you.
These are troll lands.
สตันต่อ
Ah, my meat shield!
เดี๋ยวนะต้องตีไป
Devotion through battle. Faces to the sun!
Devotion through battle.
ต้องการอีก9 damage เขาบล็อกได้4ตัวถูกปะ
Problem? You dare oppose Noxus?
ยิงสเวนยิงเป้า เข้าไป4 7เหลือ2มีอะไรแก้ไหม
Sacrifices must be made. Victory awaits! I will break them.
Look what you.
เหลือ2ครับผมสเวนตายไป
I will break them.
แปลงร่างสู้กันแล้วเขาไล่อะไรก่อน
Can't handle a little cold. One
ทุนโดแปลงร่าง วัดกันที่ใบนี้ครับ มา yes